ลาบมีร้านเติม Robux แนะนำไหมผมอยากเปลี่ยนเสื้อว่ะ
ร้านเติม Robux แนะนำหมอ งี้ต้องร้านนี้เลยจีน ลาวาบัค ทางร้านเนี่ยมีบริการกด Robux ที่จีนต้องการด้วยนะ นอกจากนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็น game pass map ไหนดังๆใน Roblox เนี่ย ลาวาบัคเนี่ยก็จะอัปเดตอยู่ตลอดเลย ต้องบอกเลยว่าหลาย map มากๆ
อุ้ยลาบดูดิชุดใหม่โคตรเฟี้ยว
ก็ถ้าคุณผู้ชมอยากเท่แบบนี้นะครับ อย่าลืมเข้าไปใช้บริการเว็บ ลาวาบัคนะฮะ ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปเลยครับ
เอาละครับก็ต้องสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้เราอยู่ใน map ของ Project Slayer นั่นเองนะคุณผู้ชมสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยเราจะมาสอนวิธีการเป็นอสูรกันนั่นเองนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปเข้าเรื่องกันเลยนะครับซึ่งเงื่อนไขแรกในการเป็นอสูรนะคุณผู้ชมคุณผู้ชมเนี่ยจะต้องมีเลเวลทั้งหมดเนี่ยยี่สิบนะครับแล้วก็ก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยหา เอ็น พี ซี มุซันนะฮะมันจะสุ่มเกิดตาม map เลยตอนกลางคืนนะครับเมื่อเราเจอ เอ็น พี ซี มูซันแล้วนะครับก็ให้เรากดคุยกับมันเนี่ยมันก็อาจจะถามเราโน่นนี่นั่นไปนะครับผมแล้วก็กดทางด้านซ้ายไปให้หมดเลยนะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยเขาจะให้ quest เรามานะก็ quest เนี่ยจะมีให้เราเก็บดอกไม้ทั้งหมดห้าดอกนะครับแล้วก็ให้เราเนี่ยพาตัวด็อกเตอร์นะครับไปหามูซันนะคุณผู้ชมซึ่งมันจะมีจุดหนึ่งที่มูซันเกิดเนี่ยแล้วใกล้กับจุด quest หมอมากๆนะครับก็คือให้เราเนี่ยออกจากเมืองเริ่มต้นมาแล้วชิดขวาเลยนะคุณผู้ชมอ่าพอข้ามสะพานไปแล้วเนี่ยก็ด้านล่างเนี่ยมันจะมีบ้านอยู่นะครับซึ่งจะเป็นบ้านที่มีหมออยู่นะก็เมื่อเราอุ้มหมอมาแล้วเนี่ยก็ให้ไปส่งที่มูซันนะครับผมไปกดคุยนะอ่าก็จะเป็นการเสร็จ quest อุ้มหมอนะฮะลักพาตัวหมอนั่นเองนะครับส่วนอีก quest นึงเนี่ยคือการหาดอกไม้นะครับผมดอกไม้ก็เช่นเดียวกันครับจะเกิดตาม map เลยนะคุณผู้ชมแต่ว่าอันนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องรอกลางคืนนะครับมันจะมีโอกาสเกิดทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเลยนะจุดที่หาง่ายๆเลยนะครับก็จะอยู่ที่ข้างๆหมู่บ้านแรกเลยนะคุณผู้ชมอยู่ทางฝั่งนาข้าวนะครับเป็นพื้นที่โล่งๆนะก็จะมีดอกไม้อยู่นะครับผมแล้วก็เมื่อเราทำการเก็บดอกไม้ครบทุกดอกแล้วแล้วก็ทำการส่งคุณหมอแล้วเนี่ยคุณผู้ชม quest เนี่ยก็จะเสร็จอัตโนมัติเลยนะครับผมแล้วก็มันจะมี item อันนึงเนี่ยเข้ามาในตัวเรานะครับผมเป็นขวดเลือดนะเมื่อเรากดดื่มแล้วเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะสำเร็จนะครับผมแล้วก็ไม่สำเร็จด้วยนะครับผมเมื่อสำเร็จแล้วเนี่ยผิวก็จะเปลี่ยนสีเนาะมีลูกตาที่เปลี่ยนไปนะครับผมบางคนเนี่ยก็อาจจะมีบัตร Demon Art โผล่มาเลยนะครับแต่ว่าถ้าไม่ติดก็ต้องทำใหม่นะคุณผู้ชมประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่เป็นอสูรแล้วยังไม่มี Blood Demon Art เนี่ยสามารถหาได้จากในถ้ำเลยนะก็จุดสตาร์ทเนี่ยให้เริ่มจากเมืองแรกนะครับผมแล้วเดินตรงมาเลยนะครับผมทางด้านซ้ายเนี่ยมันจะมีถ้ำเล็กๆอยู่นะครับผมให้เราเข้าไปเนี่ยก็จะมี เอ็น พี ซี ที่ใช้สุ่มบัตร Demon Art อยู่นะครับ ส่วนเรื่องการรับ quest นะคุณผู้ชมมูซันเนี่ยก็จะมี quest มาให้เราตลอดเรื่อยๆนะครับผมมันจะเป็นรูปไอคอนของมูซันนะครับผมเมื่อเรากดดูแล้วเนี่ยมันก็จะมี quest ขึ้นมาให้เราตลอดนะก็สามารถกดรับกันได้นะครับ โอเคโดยรวมก็ประมาณนี้คุณผู้ชมคิดว่าน่าจะไม่ตกหล่นอะไรแล้วนะครับผมถ้าข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดเนี่ยต้องขออภัยนะที่นี้ด้วยนะครับใครสงสัยอะไรตรงไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคุณผู้ชมโอเคครับเอาเป็นว่าในคลิปนี้เนี่ยผมขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันคุณผู้ชมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด sub ให้ช่องผมด้วยนะฮะมีอะไรสามารถคุยคอมเมนต์กันได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยสวัสดีนะครับ